มันก็เร็วมากๆนะที่ปาฏิหาริย์มันเกิดกับชีวิตผมเนี่ย ทุกสิ่งทุกอ่
นี
ย่างมันก็ไหลตามมายังไม่หยุดเหมือน เหมือนมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มาโดนใจเราเราเราไม่เคยรู้ว่าสัจธรรม ตรงนี้เราไม่เคยรู้ก่อนนะที่มา มาโดนใจว่าเราชอบสิ่งเหล่านี้ชอบคำพูดที่คำสองคำประโยคของคุณครูนี่นะเราก็ ติด ปักติดตามตั้งแต่วันนั้นมาปักธงปักหมุดว่าภาวนาว่าอยากมีมีเงิน มีเงินที่จะมาพบตัวจริงคุณครูเนี่ย ก่อนจะขึ้นสวรรค์ ขั้นแรกนี่ก็คือ ปลุกพลังทีนี้กระเป๋าเงินก็ไม่มีนะไม่ไม่เคยมีเงินเลย มีก็มันนิดๆหน่อยๆใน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 กระเป๋าเนาะทำงานเกษตรเนาะเกษตรปลูกปลูก ไร่นาส่วนผสม
น่ะ
นะ ก็มีแทรกเตอร์คันหนึ่งก็ขับแทรกเตอร์ไป